โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ กินอยู่คือ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้าวันศุกร์แบบนี้นะครับเราจะมาร่วมกันออกเดินทางนะครับเรียนรู้เรื่องราววิถีการใช้ชีวิตความคิดและก็การกิน ว่าอาหารที่พวกเรากินนั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เพราะว่าอาหารหนึ่งจานนะครับกว่าที่จะมาวางอยู่ตรงหน้าพวกเราได้ จะต้องผ่านกระบวนการทำเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้ โดยที่พวกเรานั้นอาจจะไม่รู้ตัว และพวกเรานั้นจะมีวิธีการกินอย่างไร เพื่อที่จะรักษาสมดุลของโลกใบนี้กัน ติดตามกันได้นะครับกับรายการกินอยู่คือ และตรงที่ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็คืออำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่แห่งนี้นะครับมีบุคคลคนหนึ่งนะครับเขาเลือกที่จะมีวิถีการใช้ชีวิตในอีกด้านหนึ่ง ที่ว่างเว้นจากงานแสดงในวงการบันเทิง โดยเขามีความเชื่อมั่นว่าปัญหาที่พวกเราทุกๆ คนจะต้องเจอในอีกไม่ช้านั้น ในที่สุดแล้วพื้นที่ตรงจุดนี้นี่แหละครับ จะเป็นคำตอบของปัญหาเหล่านั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันนะครับ จากแขกรับเชิญของเรา คุณต้อมพลวัฒน์มนูประเสริฐครับ พี่ต้อมสวัสดีครับ
อ้าวว่าสวัสดี
<laughs> โอ้โห
โอ้เป็นไงหายากไหม
ไม่ยากพี่ก็นิดหน่อย มีเนินขึ้นมาตรงนี้ลำบากอยู่เหมือนกัน
<laughs> เอาไปกันขโมย
<laughs> โอ้แต่ก็ไกลเหมือนกันนะพี่ที่ถึงที่เนี่ย
<laughs> ใช่ ก็ผมชอบอยู่ไกลๆมันเงียบดี
อ๋อ
<laughs> อยู่ใกล้ๆมันวุ่นวายมาก
แต่ที่ก็สงบแล้วก็เย็นด้วย
โอ้ลมเย็นครับ
พี่ต้อมครับทำไมซังข้าวโพดของพี่เยอะขนาดนี้ครับพี่
ก่อนฤดูเนี่ยเราปลูกข้าวโพดกันเยอะมากทั้งแปลงนี้แล้วก็อีกแปลงหนึ่งที่พี่ทำงานอยู่
ครับ อ๋อ
ก็พอได้เสร็จแล้วก็ข้าวโพดมาสีเพื่อที่จะเอาซังเนี่ยไปทำปุ๋ย
อ๋อ อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเราไปสีกับโรงสีเนี่ยเราก็ต้องไปเสียเขาอีกซื้อกลับคืนมา
ครับพี่ อ๋อ
คือเป็นหลักของการใช้ของหมุนเวียนนะฮะซึ่งผมแบบว่าอยู่ในข้อหนึ่งที่เราพยายามแบบทำแบบนี้อยู่
อืม อ๋ออย่างข้าวโพดนี่พันธุ์อะไรอะครับพี่
ก็เป็นพันธุ์เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับมันก็มีทั้งยี่ห้ออะไร NK 919อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ แต่ไม่ใช่ข้าวโพดที่เราเอาไว้ใช้กินใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับข้าวโพดกินได้อีกอย่างหนึ่ง
โอ้โหน่าสนใจมากเพราะว่าผมมาหาพี่เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งที่พี่บอกไว้ว่าพื้นที่ตรงจุดนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้
คือมันก็เป็นการคาดการณ์ในอนาคตเนี่ยครับแล้วก็เลยแบบว่าอยากจะ ทำตรงนี้ดูแต่เรื่องนี้มันยาวว่าเดี๋ยวไปนั่งคุยกันไป
ครับ ดีเหมือนกันครับพี่
พี่เอกเดี๋ยวฝากด้วย นะ
โอ้โหนี่ทำลงมือทำเองเลย
ก็สนุกดีฮะเหมือนออกกำลังกายไม่ต้องไปฟิตเนส
โอ้พี่ต้อมครับ บรรยากาศดีมากนี่อยากจะนอนหลับตรงนี้เลยพี่
โอ้เดี๋ยวเอาเปลเลย
อุณหภูมินี่น่าจะสักประมาณ20 กว่าๆนะ
26 27
ตรงนี้ตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่าครับ
เกิดอย่างตอนเช้าเนี่ยร้อนที่สุดมันก็ประมาณ24
อิจฉาจังเหมือนเปิดแอร์สบายๆเลยอะ
ก็แบบว่าสบายแบบ
โอ้พื้นที่นี้กว้างเหมือนกันใช่ไหมประมาณกี่ไร่ได้ครับ
รวมแล้วก็ประมาณสัก20ฮะ
20นี่พี่ต้อมมาเป็นเจ้าของที่นี่นานหรือยังกี่ปีแล้วครับ
จริงตอนนั้นซื้อไว้ประมาณ5 ปีแล้วครับ 5-6 ปี
พี่ต้อมผมดูบรรยากาศเนี่ยดีมากยิ่งที่ของพี่เนี่ยมันเป็นเนินแบบนี้จริงๆเราทำรีสอร์ทได้เลยนะครับพี่
คือเรื่องแรกผมมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็คิดอย่างเงี้ยว่าผมจะมาทำรีสอร์ทอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเขามองคนกรุงเทพแบบมาทำนู่นทำนี่อะไร
ครับ
ใหญ่โตสวยงามอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือผมก็บอกผมมาทำเกษตร
ครับพี่ บ้าคนอื่นเขาต้องตกใจดิที่สวยจะตาย
นะ เขางงๆนะครับเพราะว่า คือการมาที่เนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ผมทำรายการสารคดีเนี่ย
ครับ
นะครับเราเดินทางบ่อยมากเดินทางเกือบทั่วประเทศกันนะใช่ไหมฮะในทุกที่อย่างเงี้ย
ถ้าที่เราอยู่ในวงการเราจะรู้เลย
ใช่ครับเราก็จะแบบผมก็นั่งรถไปเรื่อยๆก็ดูแล้วก็จะ
ครับ
เลือกไปเรื่อยว่าเอ้ยเมืองนี้น่าอยู่เมืองนี้อากาศดีเมืองนี้มีคุณสมบัติดีที่น่าอยู่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
อ๋อมีการทำเป็นรายละเอียดไว้เลยครับพี่
ก็แบบว่าจดได้บ้างจำบ้างอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปทุกที่จนมันมาลงตัวที่ปากช่องเนี่ยครับ
ครับ ช่อง
คือมุถนนมิตรภาพที่เราออกไปอย่างเงี้ยผมก็ไล่มาสระบุรีไล่อะไรมาจนถึงแบบปากช่องผมก็จะหยุดแค่ปากช่องปุ๊บแล้วก็จะเลยข้ามไปถึงริมโขง
สมมติครับผม อ๋อ
ที่เราชอบอย่างเงี้ยครับ เพียงแต่ว่าบวกลบกันแล้วเสร็จปัจจุบันน้ำมันแพงอะไรทุกอย่างการเดินทางผมก็เลยต้องมาเลือกปากช่องเพราะว่า
อืม
มีเพื่อนอยู่แถวนี้ด้วยเยอะนะครับแล้วก็เขาก็แนะนำมาเราก็มาดูเราชอบแล้วก็ใกล้กรุงเทพ
ครับ ครับ
สะดวก อากาศดีใกล้เขาใหญ่
อืม อ๋อ
แบบอุดมสมบูรณ์รอบๆมีสวนมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ
ครับ ก็ถือว่าได้ที่ดีเลย
ใช่ฮะก็เลยเลือกที่นี่
พี่ต้อมครับปัญหาที่พี่ต้อมเคยบอกไว้เนี่ยที่พวกเราทุกคนจะต้องเจอในอนาคตมันคืออะไรครับพี่
คือ ถ้าเราติดตามข่าวหรือแบบว่าเราดูหลายๆอย่างนะครับสถานการณ์รอบๆตัวเรารอบๆประเทศหรือแม้แต่ปัญหาของโลกเนี่ยปัญหาอาหารมันจะเป็นสิ่งที่มัน
ครับ
เริ่มจะเกิดขึ้น
เพิ่งเริ่มหรือว่าเริ่มมานานแล้วครับ
เริ่มมาเรื่อยๆจน
โดยที่เราไม่รู้ตัวเหรอครับ
เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะยังถ้าคนที่ไปทำกับข้าวเองหรือซื้อของหรือทำอะไรเองอย่างเงี้ยนะครับเขาจะรู้ว่า
อ๋อ ครับ
ของมันเริ่มขึ้นแล้วของมันเริ่มแพงของมันเริ่มอะไรหลายๆอย่างคือหลายๆปีเนี่ยผมคน
อ๋อ
ทำกับข้าวเองซื้อของเองไปตลาดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มรู้ปุ๊บแล้วก็ประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าอนาคตมันน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆ
ครับ แล้วปัญหาพวกนี้คือคนทุกคนมีสิทธิ์จะเจอมีบางกลุ่มไหมครับที่อาจจะไม่เจอปัญหาเหล่านี้ได้มีไหมครับพี่ต้อม
ก็คงมีแต่คนรวยที่เขาแบบว่าพอมีกำลังที่จะซื้อได้ในเวลาที่มันแพงนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามันขาดเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า
เงินบางทีมันอาจจะช่วยไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับพอมันช่วยไม่ได้ปุ๊บสิ่งที่เราทำได้คือ เราต้องสร้างมันเองละ
อืม
เราต้องแบบว่ามีแหล่งผลิตอาหารสำหรับเราสำหรับครอบครัวเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อืม
คือมันจะได้มีแหล่งอาหารไว้สักอันหนึ่ง
อย่างปัญหาที่พี่ต้อมบอกนี้แสดงว่าการวางแผนที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆก็คือสิ่งที่พี่ต้อมกำลังกระทำอยู่ณปัจจุบันหรือเปล่าพี่
คือทำ รองรับอนาคต อันใกล้ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเราแบบลด ค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ ทำเองปลูกเองกินเองแล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วย
ครับพี่ อ๋อ
ในเรื่องของสารพิษอะไรต่างๆเพราะเราปลูกแบบอินทรีย์
แต่อย่างที่ผ่านมาที่พี่ต้อมทำอะไรมาบ้างแล้วที่แบบว่าทั้งได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ
ก็ เริ่มแรกเลยมาแล้วก็เราก็รู้สภาพดินแล้วว่าเฮ้ยดินมันไม่ค่อยดี
ครับ
ดินมันมีหินมีอะไรดินภูเขาหน้าดินมันไหลลงไป
มันเป็นดินยังไงพี่
อันนี้ก็เรียกดินเหนียวปนหินครับเวลาโดนน้ำแล้วมันก็จะเป็นดินเหนียวแล้วมันก็จะมีหินขึ้นมาซึ่งดินเหนียวมันก็
ดิน เออ
อาจจะไม่ค่อยดีกับพืชเท่าไหร่ ใช่ไหมครับมันก็หากินลำบากหน่อยบางทีครับมันก็เลยต้องปรุงดินโดยที่ผมก็ต้องเริ่มปลูกข้าวโพดปลูกถั่วปลูกอะไรเงี้ยเพื่อเอา
อ๋อ ครับ
ไฟเบอร์คือเอาใยของพืชมันมาช่วยบำรุงดินแล้วก็เติมปุ๋ยคอกใส่จุลินทรีย์ใส่อะไรเงี้ยคือ
แสดงว่าตอนแรกมาก็มีปลูกแบบลองผิดลองถูกเหมือนกัน
ก็ลองครับลองหลายๆอย่างมะนาวอะไรเงี้ยผมก็เอามาลองมะนาวปลูกไปก็เจอหนอนเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อหนอนมันชอบอันนี้ เราก็ค่อยดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็หมักสมุนไพรเอามาใช้
อ่า โอ้ อืม
หนีบบ้างอะไรบ้างใช้วิธีที่แบบเรา
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันไม่อยากใช้เคมีเลย
อืมแล้วอย่างตอนนี้ที่ทำอยู่นี่ทำอะไรไปบ้างแล้วพี่อืม
ก็ปลูกถั่วบำรุงดินก่อน มันก็มีโครงการหลายอันนะทั้งพริกแตงโม ฟักทองอะไรพวกอะไรอย่างเงี้ยคือทำแบบนี้นี่มันก็ต้องเจอหลายอย่างมันก็เจอทั้งแบบว่าบางอย่างต้นมันก็งอกงามดีบางอย่างที่เราทำไปมันก็
ครับ อ่า
ผิดคาด มีการแบบว่าโอเคฟาวไว้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องมีถูกบ้างผิดบ้างใช่ไหมพี่
ใช่ครับเราก็เป็นเกษตรกรมือใหม่ใช่ไหมมีแต่ตำราวันนี้ลงสนามจริงเงี้ยเราก็ต้องมาเจอแล้วค่อยๆแบบปรับไปอย่างเราปลูกอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันก็
อืม
ดูงอกงามดีบางอย่างเราก็ไปเจอปัญหาโดยที่แบบคาดไม่ถึงหรือเราไม่รู้อะไรนะครับอย่างแปลงข้างหลังเนี่ยก็เป็นปัญหาอันหนึ่งเดี๋ยวผมพาว่านไปดู
ครับพี่ อ๋อได้ครับพี่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดีเลยครับจะได้เห็นของจริงด้วย
<laughs> ว่านมาดูนี่
เมื่อกี้พี่บอกอะไรน้ำมันเหรอพี่
ใช่อันเนี้ยเป็นแปลงมันเทศญี่ปุ่นซึ่งทีแรกผมเอามาก็ปลูกโอเคงอกงามดีเราก็เก็บผลผลิตมาเสร็จแล้วเราก็เอามาเพาะต่อ
ปลูกได้ผลผลิตดีในแปลงนี้เลยเหรอครับพี่
ไม่ใช่ฮะอีกแปลงหนึ่งแต่อันเนี้ยคือเราทำเป็นแปลงเพาะไงเราก็มาทำวิธีแบบว่าขยายมันอ่ะเราจะขยายเพื่อที่เอาไปปลูกใหม่
อ๋ออีกแปลงหนึ่ง อ๋อ
อย่างปัญหาเนี่ยที่เราเจอเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมาจากทราย
ครับพี่
นะครับอย่างพี่ที่เขาปลูกอะไรแถวนี้บ่อยๆเขาก็รู้ว่าทรายมันเป็นปัญหาแน่เพราะว่ามาจากพิมายกำลังคิดว่าที่นั่นน่ะ
อืม
น่าจะเป็นทรายที่มันมีความเค็มอยู่
ทรายมันไม่เหมือนกันทุกที่เหรอพี่
ตัวทรายเหมือนกันครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันปะปนอยู่เนี่ยมันจะแล้วแต่ท้องที่ไง
อ๋อ
อย่างนี้อย่างเช่นพื้นที่ที่มันเค็มอย่างพิมายเขาจะมีเกลือสินเธาว์มีบ่อเกลือมีอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ลงน้ำไปทรายเขาเอามาแถวแม่น้ำ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาอันหนึ่งเพราะอย่างอื่นเราไม่ได้แบบทำอะไรที่มัน
อ๋อ
น่าจะเป็นโทษกับมันเลยอ่ะ
อืม พี่ต้อมครับอันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อ๋ออันนี้แค่2 เดือนนะที่เราเริ่มปลูกไว้ฮะ2
อ้าวเหรอ
เดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงมันควรจะต้องเอาไปปลูกได้แล้วอ่ะ
อ๋อ โอ
แต่นี่มัน้ไม่ได้ขึ้นมาก็รู้แล้วโอเคปัญหามันเกิดขึ้น
นี่ผมเอาขึ้นมาดูได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับดูได้เลยนะหัวมันอยู่ปกติมันจะเดินออกมาเร็วมาก
อุ้ย จริงๆรากมันต้องเยอะกว่านี้แล้วใช่ไหมครับ
คือไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ้พวกนี้มันจะต้องเดินออกมาตามยอดพวกนี้ครับ
อ๋อ
ขยายออกไปแล้วก็ตัดยอดมันไปปลูก
อย่างนี้ถือว่าใกล้เสียยังครับพี่
อันนี้ใกล้แล้วครับ
อืม
จะสิ้นชีพอยู่แล้ว
<laughs> เอออย่างมันพวกนี้ต้องการน้ำเยอะไหมครับพี่ถ้าจริงๆปลูกในทรายแบบนี้
เป็นบางช่วงนะเป็นบางช่วงปลูกใหม่ๆให้มันติดแล้วแล้วก็เป็นระยะมาก
ครับ อืม
คือจริงการปลูกพืชเนี่ยบางทีแบบน้ำเยอะไปมันไม่ใช่ว่าดีอย่างเช่นเวลาเรากินผลไม้อะไรในรูปอย่างทุเรียนบางทีเรากินแล้วไม่หวานบ้างอะไรเงี้ยแฉะ
อ๋อครับครับพี่
นั่นน่ะคือมันฝนมันตกน้ำมันเยอะ มันก็เลยอมน้ำขึ้นถ้าแห้งๆเนี่ยโอ้ยอร่อย
อืม อร่อยหวานกรอบเลย
<laughs> ใช่ใช่ อันนี้ว่าเดี๋ยวพี่ดูต้นนี้นี่ว่ารู้จักป่ะนี่ต้นอะไร
ไม่รู้ครับหน้าตาก็ไม่คุ้นด้วยพี่
นี่เขาเรียกมุกมันหรือว่าโมกมันเนี่ย
<laughs> มันคือต้นอะไรเอาไว้ทำอะไรพี่
แต่จริงๆเขาใช้เนื้อไม้มันเนี่ยจริงๆเป็นไม้ที่แบบว่าเบาและเหนียวบางคนเขาไปทำพวกใบพัด นะ
ใบพัด
ใบพัดกังหันใบพัดอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ใบพายพายเรืออะไรพวกนี้เพราะว่าคุณสมบัติมันคือเหนียวและเบาอันนี้เป็นไม้พื้น
อ๋อ
เดิมๆที่อยู่ ซึ่งผมก็เก็บเอาไว้ต้นมันโตขึ้น
ถือว่าเป็นไม้หายากไหมพี่แบบนี้
ไม้อนุรักษ์ครับเป็นไม้อนุรักษ์
โอ้โห
เขาอนุรักษ์ไว้บริเวณรอบๆนี้จะมี
อืม
ครับเนี่ยจับดีใบเหมือนกับมะหยี่เลยบ้าน
เออเหมือนจริงๆด้วย
เออ
ลื่นๆนิ่มๆ
ชอบ
อ๋อ เฮ้ยพี่แต่ต้นข้างๆนี่ต้นอะไรครับแต่มันสูงยังเลยเนี่ย
อ้าวดูใบจำไม่ได้เหรอเนี่ยต้นอะไร
ผมว่าใช่ที่ผมคิดไว้นะแต่ว่าผมไม่เคยเห็นต้นใหญ่อย่างเงี้ยใบมะกรูดอะพี่
ใช่เด็ดดมเลย อย่างมะกรูดต้นเนี้ยตอนที่พี่ขึ้นมาใหม่ๆอ่ะ
เฮ้ย มันก็ใบต้นมะกรูดจริงด้วย
พี่ก็ ใช่ใช่ตอนที่พี่มาดูที่นี้ใหม่ๆอ่ะ
ครับ
เจอต้นนี้ก็คือประทับใจเลยว่าผมก็ไม่เคยเห็นต้นมะกรูดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
โอ
ใช่ไหม้ฮะก็ดูแล้วเสร็จก็ โอเค
ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้น่าจะสักกี่ปีได้ครับ
ผมว่าจะมีกับ20
โอ้โห
ปี
ผมเคยเห็นแต่ต้นแบบประมาณไม่เกินตัวแล้วเด็ดใบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะชาวบ้านเวลาเขามาอยู่เนี่ยอยู่เขาก็ต้องปลูกนู่นปลูกนี่เอาไว้ใช้ของเขาเองด้วยอันนี้ก็เลยเป็นอานิสงส์ต่อมาให้เราได้
ครับ อืม
ของดีๆเก็บเอาไว้
ต้นนี้นี่ห้ามถอนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ แล้วรอบเป็นต้นไม้เยอะอย่างเนี้ยอันนี้ก็เรียก curry leaf นะคือต้น กะหรี่
Curry leaf
แกงกะหรี่อ่ะของแขกแล้วเขาทำ
อ๋อทำแกงกะหรี่นี่คือเอาต้นนี้มาทำเนี่ยเหรอพี่แสดงว่าใบเขามีกลิ่นด้วยหรือว่ายังไงครับ
อินเดีย คือเอาใบมา มีกลิ่นเครื่องเทศ
อ๋อ อ๋อ กลิ่นแบบว่าเครื่องเทศอินเดียจริงๆนะพี่
อันนี้เพื่อนผมที่เป็นมุสลิมเขาให้มา
เออ อืม
ก็เลยมาขยาย
ก็มาปลูกด้วยใช่ไหมครับ
ครับนี่มีตรงนี้อีกอันหนึ่งอันนี้เด็ดผมชอบเหมือนกัน
โอ้โห
อย่างต้นนี้พี่ก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าทำให้พี่กิน แมงกินนูนเป็น
แมงกินูนที่คน
เข้ามาคั่วครับ
อีสานชอบคั่วกินแล้วมาขึ้นต้นนี้ทำไมอะครับพี่แมงกินูน
ใช่ คือมันจะมาแต่งงานจับคู่ที่
แล้วมาทีกันเยอะไหมพี่มาจับ